มิสเตอร์ณัฐวัฒน์และมิสเตอร์อนุชาค่ะ
โอเค มาแล้วอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูการกระโดดโชว์ตัวพร้อมๆกันครับ
โอเค
One one two three go.
Let's send the water to fish you.
สิบเก้าหายเพียงเราเที่ยงแล้ว
เสียงกรี๊ดทางด้านซ้ายมือจ้า
再来一次。
และถ้าชอบใจอย่าลืมค่ะปรบมือดังๆให้ด้วยค่ะ Please give a big hand. ขอบคุณค่ะ Thank you very much.
หมดเลย
มาบาทแปดซาบาสิบา
เก็บมาแล้ว
ค่ะ
ตัดหลบไปเนี่ย
ได้แล้วเหมือนกัน
จับมือหน่อย
โอเคทั้งหมดแถวตรง
เย
สวัสดีค่ะ ส้บายดีจ้าสวัสดีจ้า
สบายดี
Selamat datang selamat siang
เอาละนอกจากความสามารถในการจับมือ shake hand ทักทายและชมแล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูครับกับเทรนเนอร์ท่านนี้สามารถสอนให้เรามาเขาครับดันตัวเองไปด้านหน้า
ว้าว กับความสามารถชุดนี้ค่ะ Water Ski Show รวดเร็วมากๆจากตายพอดี Let's take a look Let's go.
และ
โอเค Ready go so fast เร็วมากๆ
เร็วมาก
ใช่แล้ว พูดได้เลยว่าว่าแค่นี้ยังเร็วไม่พอเขามีความเร็วความแรงมาโชว์เหมือนกัน เรียกว่ายกพัทยามาที่นี่เลยนะคะกับความสามารถในการขี่ซีโนเจ็ตสกีโชว์
ใช่
ว้าว very well.
เดี๋ยวไอ้นู่เมื่อเมื่อไรเมื่อไหร่จะโถ ไป ขอโถต่อเลย
โอเค เขาบอกว่าสอง action ที่ผ่านมามันธรรมดาค่ะ It's too basic. Ladies and gentlemen, keep an eye over here.
จับตาดูครับชุดต่อไปครับสูงมากๆครับพร้อม one two three.
Wow! Rock the show! That's great! So cool! ยอดอ่ะโอ้เยี่ยมมากค่ะ
โอ้ย สูงมากครับ นี่ที่จริงเราอยากให้โดดลอดห่วงเลยนะโอ้ยไอ้นี่กระโดดสูงเกินลงมา อ่ะเดี๋ยวเราให้ไปชมตัวด้านหน้าสไลด์เอาครับไปเลยครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะกล้องถ่ายรูปเต็มไว้ให้พร้อมค่ะ Stand by your camera and video และสิ่งที่ขาดได้ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทางด้านหน้าด้วยค่ะ
เย้
สลายเฮีย
ไม่จะมาสลาเฮโยอีกเลย
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, if you would like to take photo with the dolphin And catch the dolphin. Don't miss. We have special promotion for you. Please contact after show. Thank you for cooperation. ถ้าเป็นการถ่ายภาพกับน้องโลมาของเรานะคะ หรือว่าสัมผัสน้องโลมาของเราผู้ชมคะวันนี้พลาดไม่ได้หลังจบการแสดงนะคะกับโปรโมชั่น